สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับสไปร์สามเหลี่ยมออโต้นะครับวันนี้ผมมีรถมานำเสนอนะครับเป็นกระบะแคปตัวนี้ครับพี่โอ้โหเป็นไง อย่างเงานะครับแต่งโคตรเต็มนะครับวันนี้เปลี่ยนกระจังหน้ามาให้ใหม่นะครับใส่จมูกมาให้นะครับซุ้มล้อนะครับ roll bar สติกเกอร์ติดมาให้แบบนี้ครับสวยๆให้อยากได้แม็กนะอยากได้แม็กเดี๋ยวน้องใส่ให้เพิ่มครับพี่นะครับไม่ต้องห่วงครับรับประกัน body นะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมกลับใหม่อย่างแน่นอนนะครับรับประกันซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับรถของเรามีมากกว่า 200 เกือบ 300 คันนะครับให้แค่ 10 สิทธิ์เท่านั้นนะพี่กับโปรโมชั่นจอง 1,000 ช่วยดาวน์ 100,000 บาทนะครับคันนี้เหลือราคาแค่ 400,000 กว่าเท่านั้นนะครับผ่อน 7-8 พัน ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีภาษีพรบนะครับเป็นไงสวยๆนะแบบนี้นะครับ โอ้โหกระจังหน้าเพิ่งเปลี่ยนมาให้ใหม่นะครับใส่จมูกมาให้แบบนี้นะครับสวยๆนะครับสีเทาดำตัดกันสวยงามนะครับคันนี้เป็นไงนะครับโอ้โห เลขไมล์ไม่ถือว่าเยอะนะครับพี่สวยๆนะครับแบบนี้นะครับรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมกลับไมล์แน่นอนนะครับรับประกันซื้อคืนเต็มจำนวนมี roll bar มาให้นะครับแบบนี้สวยๆนะครับ อยากได้แม็กบอกผมเลยนะครับเดี๋ยวติดให้นะครับไม่ต้องห่วงนะใครสนใจคันนี้นะครับราคาแค่ 400,000 กว่าบาทให้แค่ 10 สิทธิ์เท่านั้นครับสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เข้ามานะครับว่าอยากได้คันนี้นะครับอยากได้พิมพ์ว่าอยากได้พี่นะครับเดี๋ยวจัดให้นะครับราคาแค่ 400,000 กว่าบาทผ่อน 7-8 พันเท่านั้นนะครับแบบแต่งแบบนี้นะครับสวยๆนะครับ ใครสนใจติดต่อหาผมได้เลยนะครับสไปร์สามเหลี่ยมออโต้นะครับ 095-198-9916 นะครับผมสไปร์สามเหลี่ยมออโต้ยินดีให้บริการครับบัตรประชาชนใบเดียว ออกรถคนเดียวไม่ต้องค้ำนะครับวันเดียวอนุมัติออกได้ทั่วประเทศนะครับอยู่ต่างจังหวัดผมมีบริการเซ็นเอกสารถึงหน้าบ้านเลยนะครับไม่ต้องมาก็ได้นะครับรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมกลับใหม่แน่นอนนะครับรถของเรานะครับรถสวยคัดเกรดพิเศษพี่นะครับอย่าลืมนะครับใครชอบคันนี้ พิมพ์คอมเมนต์ว่าชอบเข้ามานะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ